สวัสดีค่ะเราเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
คิดถึงมากมายไก่กองนะทุกคน
จริง
j-hope ค่ะ
เย้
อุ้ยก็ตกใจ
ใจเขา
พี่โฮ
เพลงใหม่ล่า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 สุดของพี่โฮปนะคะ Sweet Dreams
กับมิเกลนะคะเย้
เออ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เพราะยังไม่โดน spoil เอ่ยใดเลยทั้งสิ้น
ถูกต้อง
เลยนะ ทุกคนเดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าจะเป็นเพลงไง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
เหมือนเดิมเป็น membership ให้ได้ support กันด้วยนะคะ หรือว่าจะกดไป Super Thanks กันได้
ใช่เลย
ไปฟังกันจ้า
โอ้น่ารัก Sweet Dreams ฝันหวาน
ว้าว
เสียงแบบ
ว้าว
อีไวชอบลุคนี้แน่ น่ารัก
อุ้ยน้องชอบน่ารักมาก
เพลงเพราะมาก
ว้าว
เฮ้ย vibe ดีมากเพลง
เฮ้ย frame card เขาให้ frame card เขาใช่ไหม frame card น่ารักจัง
เออใช่ฟังดูใช่เพลงภาพแบบภาพดี
ใช่
เป็นเพลงแบบภาพ vibe ดีมาก
อุ้ย
<laughs>
โอ้โหเพลงดีจังวะ
จริง ชอบเพลงไว้แบบนี้อ่ะ
ฟังได้ตลอดอ่ะ
ใช่
แล้วเสียงมิเกลเพราะ
มากอ่ะ
พิงล้วนไปเลย
ชุดไวมาก
จริงอีไวชอบทุกตัว
ไว้แต่งตัวตามได้เลย
Yeah, and we will never get to sleep tonight. I give you everything you need tonight. This kind of love I guarantee for life. Dreams gonna be Sweet tonight.
โอ้ย
โอ้ยน่ารัก
ว้าวชวนฝันมากเลยเนาะ
มา
MV อ่ะ
ก
สีสวยอะ
โหทำภาพดีมากเลยอ่ะ
อืม เหมือนอยู่ในเมฆจริง
Alright.
โยน
ๆพี่โฮปน่ารักจัง
โหแต่งตัวน่ารักจริง
พลอยน่ารักมาก
น่ารักมาก
น่ารักอะชอบ
สั้นมากอ่ะ เอออย่าเพิ่งจบนะ
อุ้ย
บ้านแตก <laughs> อุ้ย
โลก
ตอนแรกหลอดมันมีคราบลิปสติก
ใช่
ฝัน
เป็นฝันหวาน
เออมันก็คือฝันหวานอะเนาะ
อื ม น่ารักอ่ะ
โมนาลิซายังยิ้มเลย
อืม
เออ
ชอบอันนี้มากเลย
บ้านลอยบ้านลอย
ดูนุ่มฟู
ดูนุ่มน่ารักม
เย
จบแล้
าก
้
ว ว้าว
เฮ้ยพี่โฮปแบบว่า
ชอบมาก
น่ารักมาก
เพลินหูจ้ะคือเป็นคนที่แบบอาชีระทางศิลปินมาก คือเพลงหลากหลายมากจริง
จริงมีหลากหลายแนว
พี่โฮป
มีหลากหลายแนวมาก
คือเดาทางไม่ถูกเลยอะทุกคนว่าเขาจะแบบมาแบบไหนวะ แบบเบาๆ หรือว่าแบบจะมาแบบ
หนักไปเลย
ตุ้มตามเนาะเพราะว่าเป็นคนที่แบบ มีเพลงหลากหลายมาก
แล้วเขาเลือกคน feat ได้เหมาะกับเพลงนี้
เนาะ
เนาะ
ต่างๆที่เขาสร้างมา
เสียงขึ้นมาคือแบบ sweet ดีมาก
ใช่เลยอ่ะแบบ
คือไว
มิเกล
Oh my
ดีมาก
สุด
god เพราะ
เนาะแล้วพอเป็นแบบอิงล้วนมันฟัง
ๆใช่ มันฟังง่ายแล้วมันร้องตามได้
ง่ายมาก ใช่
น่ารักจริงๆ
เนาะทุกคนแล้วก็
จริง
MV ก็น่ารัก
แบบ MV น่ารักชวนฝันเลยแบบภาพสีสันอะไรอย่างนี้
เออ เพลงดีมาก มีคนจะฝันดีฝันหวานละ
เออเออมีคนจะฝันดี
เพราะว่า People Sweet Dream เวอร์ให้เรามองเห็นได้ทุก
sweet ดีมากวันเนี้ย
ใช
คนนอนอยู่ตรง่นี้ตรงตาเราเลย
จริงแล้วก็อีเอิงมันไปคอนก็คือแบบ
มีคอนโด
เออเพื่อน
ไปถึงเกาหล
ดู happy
เออใช่
ีเนาะ
มากก็คือแบบ
มีความสุข
มีความสุข
เออนาง
จริง
เออเพื่อน deserve อะไรแบบนี้นะคะทำงานหนักก็ต้องแบบ
ตาม จริงแบบ เนาะแล้วนางก็แบบฟินมาก
ถ
เนาะ
ดูก็รู้ว่าแบบน่าจะ
ูก
ใช่แล้วเหมือนพี่เอิงยังจะตามไปอีกหลายที่
แบบเออ
ใช
เลยที่พี่โฮปจะไปเนาะสิงค
ใช่จะไปหลาย
่
โปร์เอยอะไรเอย
ประเทศแล้วก็ ดูในไทยครบสองรอบด้วย
ที่ไทยด้วย
ใช่
ใช่ทุกคนก็คือ เนี่ยแหละคือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเวลาเราได้ตามใครสักคนหนึ่งมันคือ
อื ม
เราได้รับการ
ยาใจยาใจ
ความ
เยียวยา
เอ
สุข
เนาะจากเขา
อ
ใช
อะไรเงี้ยแล้วเราเหมือน่เราก็ได้ส่งพลังไปให้เขาด้วยอะ
เขาด้วย
จริง
ซึ่งมันดีมากๆเลยอ่ะเออแล้ว
เรา get ทุกอย่างเพราะเราก็ทำสิ่ง
ใช่
อืม
นั้นมาแล้ว
เพราะว่าเราก็เป็นติ่งเหมือนกันใช่ไหมทุกคน
ใช่ค่ะทุกคน
จริง ใช่ค่ะแล้วก็แบบตอนนี้คือบางทันกลับมาเคลื่อนไหวกันแบบหลายต่อหลายมากแล้วก็สนุกมากกำลัง
เนาะ ใช่
เห็นเขามี
แบบ
release plan แบบ7คนออกมา
อีกแป๊บ
ใช่
แล้วอ่ะ
หนึ่งก็
อีกแป๊บเดียว
ออกมาครบแล้วทุกคน
2025 ทุกคนมันก็คือแบบมันก็
ปีนี้แหละ
ไวมาก
คือแบบใช่
feel แบบ
แป๊บเดียวจริง
น่าจะอีกแบบ 3-4 เดือนไม่เกินเนี้ยน่า
ไม่กี่เดือนปะ
ๆอืม
จะออกมาครบแล้วแหละ
ครบแล้วทุกคน
เห็นเขามีปฏิทินออกมาแบบ
เห็นเขามีนับย้อนหลังกันคนที่มากสุดแบบ100
ใช่ใช่ค่ะ
กว่าเอง่อะ
ใช แป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วก็แบบการรอคอยที่ทุกคนคิดว่าพอเขากลับมาปุ๊บทุกอย่างมันจะแบบ
กลับมาแบบตุ้มแน่นอน
ตูมแตก
ตุ้มแน่ๆเพราะว่าแบบ
เสิร์ฟแบบ
เนาะเขาวางแผนกันมาแบบหมดแล้วแหละก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะคิดถึงบางทันเสมอจริงๆต่ลอดมานะทุกคนให้กำลังใจทุกๆคนเลย
สุด ดีมาก ใช เนาะ ใช่
เนาะ
รวมถึงพี่โฮปด้วยเนาะที่กำลังแบบเดินสายทัวร์สุด
ใช่ค่ะ
ใช
ฤทธิ์เลยเนาะแล้วพอเพลงพี่โฮปเป็นแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนก็จะร้องตามได้แบบ
จร่ิ ง เท่มาก จริง
จริง
ง่ายมากอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็คือเป็นแบบฟังหนึ่งครั้งเราก็สามารถงึมงำได้แต่
อืม
ใช่
ทุกคนอย่าแปลกใจว่าทำไมร้องได้เพราะเราเปิดซับอิง
เปิดซับเปิด
ใช่มีซับ
ไปด้วย
ซับ
อยู่
เออแล้วแบบดีมากเพลงน่ารักจริงๆพี่โฮปหล่อมาก
เนาะความหมายดีมากเลย นะทุกคนฝากให้กำลังใจบางทันทั้ง7คนด้วยนะคะตาม stream ให้พี่โฮปได้เนาะเจอกันใหม่เพลงหน้าค่ะ
ใช่เลย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวีทดีมเหรอครับ